ทุกคน
วันนี้นะคะอยู่กับน้องหมีแล้วก็น้องหมีแกนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เรามีบ้านหลังใหม่มาให้ทุกคนดูนะคะ
ใช่ค่ะ
3ชั้นว้าวตามคำขอ
สามชั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เข้าไปดูกันเลย
จริงๆมันเหมือนสองชั้นเลยนะคะ
มันคือ3ชั้นค่ะ เพราะว่ามันมีลิฟต์ลับ
มันมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
คือ ใช่ ใต้หลังคาค่ะ
ใต้หลังคา
น้องมีกิ่งด้วยนะ โอ้
โอ้ยสว
ย
ย
น่ารักมาก มาดูเฟอร์นิเจอร์กันเลย จะเป็นเตียงทั้งหมด3เตียงนะคะ เฮ้ย น่ารักมากเลย มีเกี้ยว
ใช่คนน่ารัก
คืออันเนี้ยน่ารักที่สุดในบรรดาแบบ
บรรดาของในเกมของเรานะคะ
บรรดาของในเกมแล้วอะคือน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ
เฮ้ยอยากได้เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งบ้านกัน
แต่ชักโครกไม่มีเลย
ไม่มีชักโครกมีแต่ของเด็กเนาะ
ใช่
อยากเห็นรถเข็นอะรถเข็นอยู่ไหนอะนี่เหรอ รถเข็นอยู่ที่ไหนอะ อุ้ยแท็บเล็ตนี้น่ารักมากเลย มีคอมพิวเตอร์ให้ด้วยนะ อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก ว้าว
ของเล่นโคตรน่าเล่นเลยอ่ะ
สวยสุดๆไปเลยเนาะ
มีเทมโปลีนด้วยค่ะทุกคน
ใช่แล้วมีแทมโพลีนด้วย โหห้องครัวนี่ใหญ่มากเลยนะทุกคน
ใช่ มีอาหารกินใหม่ด้วยนะคะ
คือคลิปนี้นะคะอาจจะมีหลาย EP นี่เจอรถเข็นแล้ว อยากรู้จังว่าเด็กจะสามารถเข้าไปนั่งได้ไหม
น้องมีเกียวขอเป็นเบบี้
เนี่ยคือคลิปธนาคารนะ เด็กนั่งได้ โอเคเด็กนั่งได้ก็คือ work สุดๆเลย คลิปนี้นะคะ
นี่ไง
น่าจะมีหลาย EP ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาแต่งชั้นหนึ่งกันก่อนนะ
อันนี้เก็บก่อนนะคะ
ด้านนอกนะคะ น้องหมีเจี๊ยบบอกว่าอยากได้สระน้ำใช่ไหม ก็จะเอาสระน้ำมาเลย
ใช่
ต้นไม้ไหมคะน้องหมีเจี๊ยบ
น้องมีเกียวขอเลือกต้นไม้ด้วยนะ
อันนี้ เป็นพุ่มไม้ ใช่ใช่ใช่
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เอาสองอันน้องมีเกียว
โอเค สวยสุดๆเลย
น้องเกียว
อยากได้แทมโพลีนด้วยอะน้องหมีเกี๊ยว
เสียงน้องเกียวขยับเองแล้วค่ะขยับเก้าอี้
เอาไหนดี
อันนี้
แทมโพลีน โอเค คือน้องอีนะคะ กว่าจะได้มันมาไม่อัปเดตให้น้องอีสักทีนะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาอัพ
อันนี้ไม่เห็นต้นไม้เลย ชิงกะ
แล้วก็จะเอาเซตเก่าๆมารวมด้วยนะ จะได้แบบ
โอ้โห ไม่มีบันไดเลยนะบันไดปีนขึ้นไป
ไม่มีหรอก ก็เป็นพุ่มไม้
น้ำแก้วของว่าด้วย
พุ่มไม้เยอะๆเลยเรียงกัน ไม่เรียงกันเรียงแบบนี้น้องหมีจะเรียงเป็นไหมอ่ะ
เป็นค่ะ
มันก็เรียง
เหมือนเราต่อแถวไปโรงเรียนอะ
โอเคนะพี่หมีขออนุญาตเรียงกันนะคะเสร็จแล้วนะคะด้านนอกของน้องอีนั่นเองลืมไฟ
นะคะทนองเพลง
ด้านนอกของน้องอีนะคะวู้
ของน้องหมีเกียวด้วยนะคะ
ใช่ ไปดูด้านไหนกันเสร็จแล้วนะคะข้างนอกประมาณนี้นะคะ
นะคะ ข้างนอกตรงไหนคะข้างในค่ะน้อง
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันเลยเสร็จแล้วนะคะห้องครัวและห้องทำความสะอาดเนอะ ใช่ไหมมิแก้ว
สวย
คือตู้เย็นที่ยังไม่ทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะเอาของมาต่อไปตอนนี้เป็นอะไรคะมิแก้ว
ห้องนั่งเล่น
เท่านั้นเอง ชั้นหนึ่งเสร็จแล้
ห้องครัวแล้ว
ว ต่อไปดูชั้นที่
สร้าง
ไปเล
เย
ย
้
ชั้นที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ
ว้าวสวยมาก
เลิศ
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 มาก
ที่สุดในปัตตภี ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเอง
จู
และนี่คือ
และนี่คือห้องน้ำนี่เองค่ะ
ว้าว
สู้
กาเบียด ไม่คือกาเบียดก็คือการเบียด
เปลี่ยนน้องเกียว
เบียด ใช่
เนี่ยอยากไปชั้น3อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เราต้องจัดอันนี้ให้เสร็จก่อน ถึงจะได้ไปห้องลับ
เย้
ห้องลับ
ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของของครอบครัวนะคะ ไม่ได้ อันนี้นะคะจะเป็นห้องเก็บของของ ครอบครัว เมื่อกี้น้องหมีแกทำอะไรออกมาแล้วไม่รู้นะคะคือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคือแบบ เมื่อกี้อย่าทำตัวมีพิรุธสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ไม่มีเลย เชื่อน้องหมีน้องหมีสาบานว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ๊ย ผิดนิ้วทำ I love you แล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะคะ
ใช่ค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใครได้ยินบอกมาเลยค่ะคอมเมนต์มาเลยค่ะใครได้ยิน
เนี่ย ทำไมชอบแบบต้องให้คนคอมเมนต์นะ
<laughs>
ตรงนี้นะคะจะเป็น
นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ
ห้องนอนของลูกสาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนครอบครัว นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะ
เดี๋ยว
และ EP หน้านะคะจะมาต่อชั้นที่ 3 นะคะ บ๊ายบายค่ะ